Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ไม่มีเพราะไม่ขอจึงทะเลาะกัน ยากอบบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสอง อะไรเป็นสาเหตุของสงครามและการทะเลาะวิวาทกันในท่านทั้งหลาย มันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวพวกท่านไม่ใช่หรือ ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน พวกท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ สงครามรัสเซียยูเครนดำเนินมาเกือบสองปี ทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตรวมกันกว่าแสนคน บาดเจ็บหลายแสน และทรัพย์สินบ้านเรือนเสียหายย่อยยับ เกินกว่าจะรื้อฟื้นได้ การเมืองไทยก็ต่อสู้ชิงไหวชิงพริบ ดราม่าซ้อนดราม่า ละครยิ่งกว่าน้ำเน่า คริสตจักรก็แบ่งฝักแบ่งฝ่าย พวกเขาพวกเรา ชิงดีชิงเด่น ใครดังใครดับ ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากความปรารถนาชั่วของผู้นำทั้งสิ้น ปูตินก็อยากได้ดินแดนของยูเครน ไม่ยอมให้ก็ต้องทำสงคราม พรรคการเมืองก็ต่างอยากเป็นรัฐบาล แม้เสียงน้อยก็จะสร้างกลไก กลลวง และกลทุกอย่างเพื่อเป็นรัฐบาล ผู้นำคริสตจักรบางคนอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คนนิยมชมชอบและมั่งคั่ง ใครดีใครเด่นกว่าก็ต้องโจมตี ใส่ร้ายป้ายสีให้ด้อยลง อนิจจาน่าสงสารและสังเวช ที่หัวใจเต็มไปด้วยความโลภและปรารถนาชั่ว อยากได้ อยากมี อยากครอบครอง ในสิ่งที่ตนเองไม่มี สงคราม การเข่นฆ่า การทะเลาะแตกแยกจึงเกิดขึ้น หากคริสตจักรยังมีวงจรแห่งความแตกแยก เป็นก๊กเป็นเหล่าเช่นโลกนี้ ที่นั่นก็เต็มไปด้วยความปรารถนาชั่วเต็มคริสตจักร ไม่มีความจริงใจ ความบริสุทธิ์ท่ามกลางพวกเขา วันนี้พวกเหล่านั้นไม่มี เพราะไม่อธิษฐานขอจากพระเจ้า พวกเขาไม่มีความเชื่อ จึงไม่อธิษฐาน พวกเขาขี้เกียจอธิษฐานขอ พวกเขาจึงต่อสู้แข่งแย่งกัน ที่ใดอธิษฐานขอจากพระเจ้า ที่นั่นไม่มีสงคราม การทะเลาะ แตกแยกกัน เราอยากได้อะไร อยากมีอะไร จงอธิษฐานขอจากพระเจ้าเท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ